ขากล้อง
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่ปานาอาเบิดสุขุสุคนเบิดสมองสุบอน
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีด้วยลูก สบายดีด้วยลูก
สบายดีดูลูกหล่ะ
สบายดี นี่น้องดาสบายดีเป็นเลย
น้องเดือนสบายดีป้าลุงดูลูกหล่ะ
สวัสดีหัวลุงหัวไม่ชอบฟังเราเรื่องเรื่องของเราขึ้นหลังนะ
เอาไหมเอาไหมเอางามงาม
ขนมเต็มปากโอ้ย
เอาไหมเอางาม
กล้ากินขนมพี่น้องเอ้ย
เอาสบายดีงาม
แต่ไปนี่ป่าลูกปังที่ตาตรงนึงเดือนไหนเล่ากับบังกุ้งหลังนะ
เออ
มานั่งอยู่บัดนี้
เอาไปขนมนี่ พี่น้อง
เอ๊ะ
เมื่อเนี่ยก็มีพิเศษในจักหน่อย
หอบแม่ดีแน่
วันเกิดน้องมัดด้าพี่น้องเอ๋ย
กูหอบหนึ่งปีเนาะ
แต่ว่า ครบรอบหนึ่งปีแล้วน้องด้าพี่น้องแต่ว่าก็บ่มีหยังหลายดอกพอยามไห้ยามหน้าแม่ก็ขึ้นมาแต่ดำหน้า
เมื่อนี้วันเกิดน้องด้าเนาะ
ขึ้นมาแต่ดำหน้า
แม่น
พอเพ่งกันยังหน้าเหลื่อมอยู่มองมองพี่น้องเอ๋ย
แล้วนั่งนั่งวาง แม่นพี่น้อง แล่นอันอิหยัง
หาก็ขึ้นมาก็บ่มีหยังหลายมีหยังพิเศษหลายเนาะ
เออ
เปิดด้วย
หาขึ้นมาแต่ดำหน้าพี่น้องเอ้ย
เปิดอัน
แล่นไปหาอันเค้กน้อยมาให้ลูกก็บ่ได้ซ้ำพี่น้องก็เลยได้
อันนี้กามี มันนี้กามี
ไปหาไปซื้อเค้กแถวเขต
เออ
เค้กน้องด้านะคะ
ไก่เนาะปกติเขาจะเอามาขายอันน้อยๆแต่มันก็บ่มีพี่น้องเอ้ย
อืม ก็ได้อันนี้มาเนาะ หาก็มาเฮ็ดเอาเองนะพี่น้อง
เม็ดเอาเองพี่น้อง
เค้กน้องด้า
ว้า
เค้กน้องด้าพี่น้องเอ้ยก็สิเป็นประมาณนี้เทียนก็สิเป็นเทียนไข่เนาะพี่น้องเพราะว่าหาบ่ได้
นี่สิ
<laughs> มันก็จำเป็นมันฝากอุ้ยอยากได้มัน
ว้า และเห็ดเค้ก
น้องด้า
ให้เปิดอันนั้นดู
ตาเป่าแล้วลูก
เปิดเพลง
เอาเริ่มเริ่มเริ่มพิธีป่ะ
เออ
นี่ก็ใส่น้องด้าเป่าเค้กเนาะเพิ่นมาเบิ่งพี่น้องมันสิเพิ่นสิเป่าเป็นหรือบ่เนาะ
อืมอืมอืมของน้องละ
น้องด้า เอาเนี่ยมา
แน่
โอ้ย
โทรศัพท์พอน้องเดือนกับพี่น้องเอ้ย
เดี๋ยวไป หาอีก เป่าเป่าเป่า ว้าที่ตัวน้องด้านางงามๆลูก อืม เป่าดู
เดี๋ยว
เห็นดู เห็นดู
อุ้ย น้องเดือนมาพาลูกอ่ะ
เออ บ่พาว น้องเป่าบ่ได้ก็อีแล้วจังเป่าลูก น้องเดือนมาจากเป่า
น้องเดือนมาใกล้ๆน้องนี่ลูกหนังเฮียงน้องดู
ตบมือตบมือ ตบมือเลยไหม
ตบมือให้น้องดูลูก
ตบมือเลยไหมน้องเดือน โอ้ยอย่า
เป่าเป่าลูกละอันนั้นตบมือให้น้องลูก
ได้คือตบมืออันนี้
เป่าลูกอ่ะ
ตบมือตบมือเป่าเป่าเป่ามานี่เป่ามานี่เป่าเป่าเป่ามานี่
เอาเป่าบ่เป็น ผู้ผู้เป่าดูลูก
แน่น้องดาเป่าแล้ว
<laughs> ขอเพลงเป่าเลยฮายจุกชั้นวันเกิดลูกหลานอีแม่
เออ
ว้าย
หอดวันครบหอบหนึ่งปีของน้องดาแล้ว
ครบรอบหนึ่งปีของน้องด้าแล้ว
หากครบหอบปีหนึ่งปีตะบิดพี่น้อง หนึ่งเดือนจากปีเดี๋ยวหนึ่งเดือน
เลือดมันหาปีแล้ว
หาปีแล้วเนาะ
น้องเดือนจอนหาปีน้องเดือนน้องเดือนเป็นวันที่สิบห้าเนาะวันที่สิบห้าเดือนสิบสอง
อืม
วันเกิดน้องเดือน แต่เมื่อนี้วันเกิดน้องดาแม่ก็บ่มีหยังหลายเนาะบ่มีหยังพิเศษดอกพี่น้องเอ้ย
แม่น พ่อแม่ก็หาให้ได้สำนีได้ลูกเอ้ย มันค่ำมันมืดก่อนเนาะเด้พี่น้อง
<laughs>
ดำหน้าคำบอกค่าดำหน้าก็ได้กูหนีฮึฮึฮึมาพี่
อืมขึ้นแต่ดำหน้า
เอ้ยเฮ็ดให้
เออเอื้อยก็ได้พี่น้องเอ้ย <laughs> เฮ็ดให้น้องอืม
น้อยแต่ก็มีความสุขเนาะพี่น้อง
เอาน้ำ
ก็บ่มีหยังหลาย ไว้พอมันเกิดให้น้องอยู่ลูกหล่ะ
กินกินลูกบัดนี้อ่ะเอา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 
อันไผผูกแขนก็บ่ได้พี่น้องเอ้ยขึ้นมาคำ
น้องก็กินนะ ไปกินน้องด่าลุย แล้วเอาตัวใดเอาตัวนี้บ่
น้องเดือน
อ่ะ
น้องเดือนไว้พรวันเกิดให้น้องดาอยู่ลูกหล่ะ น้องเดือน
พูดมันเกิดให้น้องนะแม่วันนี้มันเกิดน้อง
น้องดา ขอให้น้องดาอยู่ดีมีแฮงอย่าเจ็บอย่าจนสุขภาพแข็งแรงใหญ่เร็วๆเด้อลูกหล่ะเด้อ
สาธุหนบได้ไหมลูกหนบได้ไหม
เหียมาเฮียนเก่งๆ
ถูหญ้าดู ถูหญ้า
เป็นที่เพิ่งให้พ่อแม่
เออ <laughs>
ก่อนอื่นเบิดก็ตอนนี้ก็ให้กินเก่งๆซะก่อนให้ใหญ่เร็วๆ ให้ลูกกินเก่งๆใหญ่เร็วๆแต่แม่ก็บ่บ่ทันมีเงินหลายซื้อให้ลูกกินดอก
กินกับมีหยังหลายเนาะ
<laughs> มีหยังก็กินไปก่อน
มันกินข้าวพี่น้องมันกินข้าวแรงตอนกินข้าวแรงเลยเนาะพี่น้องเนาะ ไป
โดย
ไปแน่ทางมันมีโคม
พี่น้องต่อด้วยกินข้าวพี่น้องเอาข้าวแม่
เด้อ
มีไข่ลูกพี่น้องเอ้ยแล้วก็มีเฝอ
อืม อืม
เพ้อนะ
เพอกินข้าวแรงพี่น้องเอ้ย ว่าบุญเพ่งเพิ่นมากินเส้น
ของหมัก
เนี่ย
ไว้ไว้ไว้ห่อนได้นะห่อนได้นะ
อยากได้ใคร
พวกไข่พวกมาม่าแล้วก็มีแจ่วหน่อยหนึ่ง
นี่เขาอีร้อยลูกอ่ะเอาตัวใดก็จับมาโหลดเอาลุยโหลด
ไม่ทำแม่จำ
อืมนี่
น้องดาก็กินขนมมันเกิดเพิ่นไป กินข้าวน้ำกัน
กินข้าวแรกน้ำกันเด้อพี่น้อง
กินข้าวแรงน้ำกันเด้อป้าลุง น้องเดินย้ำออกลูกก็ลูกหน่อยหนึ่ง
นี่มาแม่พี่ลูกมา
อืม ไม่แห้ง
อืม อยากกินมาลายมืออะไรบ่
อืม
พอน้องเดินอยากกินเพิ่มมาลายมือ
กินแต่เหิง
เออนั่งอะไรลูกล่ะ
ก่อน
สบายดีป่าลุง แล้วมานั่งนี่ลูกอ่ะ
สบายดีป่ะลุ
จะไปได้ป่าลูกบอกที่
งวะลูก
อืม
ทำทำนั่นได้แล้วขอบพระคุณลงนะ
นะ
อยากกิน มือเดียวถ่ายมัน
มันเหาะลูกอ่ะ
มือในนาลูกมันตายบ่
อืม
ใครลูก
ถ่ายดูมัน
นี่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 ลูก พี่ก็บ่เคยกินจ้าเผือกไข่ดุ มาก็บ่กินได้ มีแต่ข้าวพ่อใหญ่กิน
น้ำมันกระโดดบ่เนี่ย
มันยังลูก
คุยกับปิพี่น้องเอ้ยเป็นแซ่บ
บอกกินตัวนี้บอกกินอีนางกินบ่ได้
พริกคุยกับปิ พริกเจ้าเพชรขนาดบ่จัก
ครอบครัวฮะน่ะพี่น้องเลย แต่ก่อนน่ะบ่เคยกินไข่ลูกจ้าเถื่อ
จ้า แข่งน้องดา
บางน้องลูกบางก่อน แต่ก่อนบ่เคยกินไข่ลูกจักเถื่อ คือเป็นหนาไปกล่องพวก
ให้น้องเดือนครับ
กัดให้ ปลาลุงเบิ่งนะ
พี่น้อง เค้กน้องด้าแต่ว่าของโกรธน้องเดือน
เดี๋ยวข้าวก้อนข้าวก้อนข้าวก้อน
ส่วนน้องด่าก็มาสอไม่ใหญ่กินข้าว บ่สนน้ำเค้กจ้ำ
แป๊บหนึ่ง อืมว้าย อีลาก็จะกินแบบนี้บ่ลูก อืม
เขาน้องแค้นเขาอิหยังกะ
นี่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 
ดำแล้วอืมขึ้นไปดำหน้าเขากับเมื่อแล้วเนาะมันมืด
อืม
เบิ้งล่ะเบิ้ง
บ่ได้มาเป่าเค้กไงบ่ได้มากินอันน่ะน้องด่าซับ กับอีกอย่างก็บ่ได้อิหยังมากมายนะพี่น้อง
บ่เอาบ่เอาลูก มันฮ้อนฮ้อนนี่นี่นี่
อีกอย่างกับพี่น้องเลย เมื่อนี้นะครึ้มฟ้าครึ้มฝน
จ้างซื้อ จ้างซื้อมาให้ลูกกินนั่นแหละเนาะ
ครึ้มฟ้าครึ้มฝนน่ะบัดนี้กินดีกว่า
ฮ้อน
พอคำมาเลิกลากันแพ้กับเมื่อไผเมื่อมันเนาะเฮาก็อย่าดำหน้าเพราะมันคำแน่
น้องแข่งน้องดา
ฝนผัดหายไปพี่น้องเลยเฮาบ่ตกซัก หรือฟ้าแจ้งบัดนี้
แต่กันเหมือนน่ะ
อืม
ได้แตก อ่ะลูกอันนี้อ้ำอ้ำแตก
อยากกิน
น้องด่าเพิ่นแบบ มันเกิดเพิ่นถือถือช่วงดำหน้าครับ มันเลยยากๆหน่อยเนาะ
แม่นนะ
น้องอยากกินไข่
กินกับหยังลูกกินไข่บ่เป็นไรกินจังไงพอแกงกิน
อยากกินผักนะ
อืมพี่พักกับพี่ลูกอ่ะ
แต่ไปกินบ่กิน
เออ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 เดี๋ยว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 แม่ป้อน
บ่พริกกับบ่เผ็ดจ้ำพี่น้องเอ้ย
โอเพ
บ่เผ็ดครับ
พี่โอเพ
อืม ใส่เบิดหน่อยแล้ว
แต่ข้าวแต่ยังหน่อยเขาก็ยังกิน
อือฮึ
น้องไข่เอานะ
อืมเป็นไง อ่ะลูกอ่ะ
อืมผัก กินผักบ่น่ะ
อืม
ต้องไปชัว
ภาพบริษัทบกคมขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพ่อแม่พี่น้อง พี่ปานาอาไปทุกคนทุกคน กล้องแม่น้องเดือนแตกพี่น้องเลย
กับกลางคืนแน่เนาะ
แม่นแล้วก็กลางคืน
น้องเดือน
กินข้าวพี่น้องเอ้ย กินกับเฟอกับก๋วยเตี๋ยวอะไรพี่น้องแล้วก็มีไข่ลูก
แล้วเนาะ
น้องดากับ กินขมังขะแมวเพิ่นกะ
คนร้ายไผก็สิกินแบบไปกินในห้างเนาะเพอไปน่ะแต่บางเท่งแบบ
แม่น
ก็กินอหยังแบบ แนวหมักว่าซะกินกับข้าวมันจังอะนะ
เพิ่นมากินกับข้าวพี่น้องเพิ่น
เออมักกินกับข้าว ไปนั่งกินอยู่ห้าง
อืมความ
อยู่หยังก็แซ่บอยู่แต่ว่ามันก็
เฮ้ยลูกสิจบ
กินแล้วบัดมันบ่แล้วข้าวนะ
จบยับออกมาอีก
ไม่เอาหวานเนี่ย
เลยเอามากินกับข้าวพี่น้องเอ้ย
แม่ซื้อกับแม่นี่
หนึ่งเฟอสองมาม่าสามไข่ปลากระป๋องพอน้องเดือนน่ะมากินพี่น้องเอ้ยของกินง่ายๆ
แต่ว่ายาก
แต่ไม่แย่แหลกเพราะปานนั้น
แต่ว่าแม่ยายแลนะบ่มากินพวกเส้นพี่น้องพวกเส้นแม่แม่ยายแลสิกินได้แต่ข้าวปุ้น เนื้อน่ะแม่แลเพิ่นบ่กินพวกเส้น แม่น้องเดือนน่ะกินอยู่พี่น้องเอ้ยพอกินแล้วอยู่กินหยังก็พอกินได้พวกเส้นนี่แม่น้องเดือนก็มากินอยู่ แต่พวกพวกไข่พวกปลากระป๋องก็ไข่สิมักกินแต่ไข่ลูกพี่น้องแต่ว่าไข่ธรรมดาก็
เฮ้ยเฮ้ย
มาหวาน
ถ้าถ้ามีแนวอื่นก็สิกินแนวอื่นถ้าบ่มีถ้าจำเป็นก็กินได้เนาะแม่น้องเดือนแต่ว่าถ้าแม่นะเพิ่นบ่กินเลยพี่น้องเอ้ย กินได้แต่ไข่ลูก พอน้องเดือนน่ะมัก
ไข่ลูกนะสุดยอดจังซี่
ไข่ลูกก็มักพวกเส้นนี่ก็มักเฟอนั่น เพิ่นสิบ่ค่อยไปกินอยู่ห้างถ้ามีคนเลี้ยงนะเพิ่นไปกินอยู่อยู่ห้างนะแบบว่าหมู่คู่เลี้ยง
อ่ะลูกอ่ะ
แต่ถ้าเพิ่นซื้อกินเองนะเพิ่นสิซื้อมากินกับข้าวอยู่เรือนพอน้องเดือน ก็โดนๆก็เพิ่นเฮ็ดเวียกเมื่อยเพิ่นก็สิบอกว่าอยากกินเฟอเฮาก็ไปซื้อมาให้เพิ่นกิน เพิ่นก็มากินกับข้าวเด้อพี่น้องเอ้ย แต่ให้เพิ่นไปกินบ่กินกับข้าวเพิ่นก็โอ๊ยกินเสียดายเงินเพิ่นว่ากินแล้วเพิ่นอยากข้าวอีก
แม่น กินแล้วพยาข้าวอีก
<laughs> เพิ่นมักกินกับข้าว บอกว่าไปกินอยู่ห้างโลดว่ะบ่ต้องเอามากินกับข้าวโลดเสียดายเงินเพิ่นว่าถ้วยละสี่สิบบาท กินแล้วผัดยังอยากข้าวอยู่เอามากินกับข้าวเลยได้กินทั้งเพ้อได้กินทั้งข้าวแล้วเพิ่นว่า แล้วก็คลิปนี้ก็สิได้ลาเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนไปที่เข้ามาเบิ่งก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อมื้อนี้ก็
น้องด่ามันหิวเขา
เฮ้ยอยาก
เนื่องในโอกาสวันเกิดน้องดาก็เลยมาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มาถ่ายคลิปให้พี่ป้าน้าอาเบิดสุขุสุคนเบิ่ง น้องเดือนลาดูลูก
ลาเลยเด้อ
สบายดี
พอกันคลิปนะ
พ่อก็ขีบนา
กับสบายด
สีบายดีพี่น้อง
สบายดี อืม
อืม